สวัสดีชาวนาทุกๆคนด้วย อยู่กับผมเอง ชาวนาผู้ที่ซึ่งนั้น ปลูกทุกอย่างมานับต่อล้านครั้งละล้านครั้ง มีสัตว์เลี้ยงหนึ่งนั้น เอ้ยทุยมีสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่ไม่ใช่ไก่ที่เอาไว้ดูแลฟาร์ม What the fuck ช่างมันเถอะ ชาวนาทุกคนนั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า ฟาร์ม งงไหม ไม่งงเนาะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับฟาร์ม และผมจะพามารีวิวฟาร์มของผมเอง โดยที่ผมยังแปลงร่างเป็น JK อยู่ โดยที่ผมยังไม่ได้เอาออก มาเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม JK ที่จริงๆแล้วยังไม่ใช่ มันต้องเป็นนูบ อ้าว คลิปนี้ยังไม่มาเล่น แต่แค่มารีวิว <laughs> จะรีวิวไงก็ไม่รู้แหละ กลางคืนนี่มันมีอะไรวะ ช่างแม่งเถอะ อ่ะผมจะรีวิวส่วนนี้ก่อนเลยฮะ ส่วนนี้จะมีพวกต้นมะพร้าวและต้นแอปเปิลและต้นมะเขือเทศส่วนใหญ่ฮะ แล้วก็เบอร์รี่บลูเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะครับผมเป็นโซนนี้และในโซนประมาณตรงกลางข้างในนะครับ จะมีข้าวโพดกับ มังคุดแล้วก็ทุเรียนด้วยนะครับผม แล้วก็ต้นดาก็ต้นดาก็ทุเรียนถูกแล้ว เนี่ยครับมีต้นมะพร้าวด้วย ว่าไงกะทิผมตั้งชื่อมันว่ากะทินะฮะเป็นแมวที่คอยดูแลสวนนะ แล้วก็เบอร์แบลริปเปอร์เบอร์รี่ฮะ แล้วก็จะแมวส้มที่ชื่อว่าสมศักดิ์ แล้วก็ผมนี่จะตรงจะมีพีชใช่ปะวะใช่พีชปะ mango โอเคไม่ใช่พีช เพราะพูดผิด ข้าน้องหิวช่างก่อนเดี๋ยวไว้กัน แล้วก็ต้นกระบองเพชรนะฮะผม บอกเลยว่าต้นกระบองเพชรนี้เป็นต้นกระบองเพชรที่หายากเป็นอันดับศูนย์เลยฮะแม่งหาโคตรง่าย แต่ถ้าถามว่าทำไมผมเดี๋ยวผมว่าจะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นแน่นอน เพราะคลิปนี้ผมมาจะทำจะเรียกว่าไง เป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าผมจะมารีวิวเฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดเพราะว่าผมทำคลิปยาวนานไม่ได้อะไรเนี่ยอ๋อ คือผมทำคลิปยาวนานเกินไม่ได้สิไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน และนี่คือต้นเห็ดที่ราคาขายโคตรดี200,000 กว่าบาท ถ้าเกิดต้นเล็กๆหน่อยก็จะเป็นประมาณแสนแล้วก็ต้น mango แล้วก็ต้นแอปเปิลที่ใหญ่แล้ว แล้วก็ต้นไผ่มหัศจรรย์ที่ผมเรียกมันว่าต้นไผ่มหัศจรรย์เพราะว่า และ ในขณะนี้ผมอยู่ในต้นกระบองเพชรอันบากโหฬารที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาไม่มีต้นไหนเทียบเคียงได้ และบอกได้เลยว่าต้นนี้ราคาโคตรกากไอ้เหี้ยไม่มีแค่ลูก ปัก ถ้าหิวน้องตายได้ปะวะทุกคน เดี๋ยวตัดก่อนเลยผมจะต้องรีบให้อาหารน้อง โอเคกลับมาในเซิร์ฟส่วนตัวเรียบร้อยว่างโล่งโจ้งด้วย โอเค แล้วผมจะพาไปรีวิวสัตว์เลี้ยงของผม3ตัวในนี้แล้วกัน ไปดูกันเลยย่านี่คือแมวสีส้มครับผมอะแต่ผมจะเรียกมันว่าแล้วผมตั้งชื่อมันว่า เดี๋ยวมาให้ทุกคนเห็นหน้าหน่อยชื่อว่าซิมบ้านะครับผมจะดีดมากนะเป็นแมวที่ดีดมากชื่อซิมบ้านะครับผมส่วนตอนนี้ส่วนคนนี้เขาชื่อว่า แรดเดดนะแรดเดดไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันตั้งชื่อมั่ว ชื่อแรดเดด จริงๆจะให้ชื่อแต่ไม่รู้จะให้ชื่ออะไรนั่นแหละ เอา สนิงน้องคนแรกอยู่ไหน น้อง เอ้ย ยังไม่บอกชื่ออยู่ไหน จริง อ๋อนั่นไงโหนอนหลับปุ๋ยเลย ตัวนี้คือนาซานะครับ น่ารักเหมือนกันเลยตัวแรกตัวเล็กหน่อยถึงแม้ส่วนสูงจะไม่ค่อยมาตรฐานเหมือนน้องซิมบ้าใครโทรมาอีกวะ แป๊บนะทุกคน ใครโทรมาวะเดี๋ยว โอเคมาแล้วเมื่อกี้มีคนโทรมา อาจจะมีคนโทรมาหน่อย ต้นนี้ อันนี้มันชื่ออะไรคาทอสนี่คาทอสอ๋อต้นกระบองเพชรเหมือนกัน แต่ผมก็จะวางต้นไผ่แถวๆนี้ ต้อง19กว่า โอ้โหใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก3ระดับความใหญ่ระดับ3เลยนะนั่นน่ะ ทำไมกูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ย ทุกคนผมได้ต้นแบมบูที่ใหญ่ชิบหายเลย เดี๋ยว แมวส้มไม่ใช่แมวส้มดิ ซิมบ้า ต้นนี้มันวางยากชิบเป๋งเลย ผมทำคลิปยาวไม่ได้อะต้องเป็นคลิปสั้นทุกคนจะได้ เดี๋ยวแถวๆนี้ก็ได้จะได้คลิปสั้นคลิปอาจจะสั้นลงนะครับผมเพราะว่าผมเปิดเทอมแล้วผมอาจจะต้องเรียนต่อฮะ เพราะเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ไม่มีโอ้โห คือต้นอะไรอะโกโก้เหรอ แป๊บนะทุกคนเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วแป๊บมันคือต้นอะไรอะ